สวัสดีค่ะ หญิงขอบคุณเพจซูพรีมซีฟู้ดค่ะ วันนี้ซูพรีมซีฟู้ดส่งหอยแครงตัวใหญ่ๆแบบนี้มาให้หญิงค่ะ มีความตื่นเต้นอีกแล้วนะคะ เพราะว่าหญิงยังไม่เคยกินหอยแครงที่ตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ หอยแครงตัวใหญ่ๆสดใหม่นะคะ ส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ทางเพจซูพรีมซีฟู้ดนะคะเขาก็อัดน้ำแข็งมาให้อย่างดีเลยค่ะ รับประกันว่าจะได้กินหอยแครงที่สดใหม่แน่นอนค่ะ หญิงพามาดูขนาดหอยแครงกันใกล้ๆนะคะหนึ่งตัวของหอยแครงนะคะ มีขนาดเท่าอุ้งมือหญิงเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดการขัดหอยแครงของเราให้สะอาดก่อนเลยค่ะ หญิงก็จะใช้แปรงนะคะ ค่อยๆถูทำความสะอาดคราบโคลนที่เขาติดมาแบบนี้ค่ะ ถูคราบสกปรกเขาให้ออกให้ได้มากที่สุดค่ะ ก่อนจะลวกหอยแครงเตรียมน้ำเย็นไว้ก่อนนะคะ หญิงใส่น้ำส้มสายชูลงไปสองช้อนค่ะ ก่อนจะลวกหอยแครง ขั้นตอนนี้สำคัญสุดค่ะ จะอร่อยหรือไม่อร่อยก็อยู่ที่ตอนลวกนี่แหละค่ะ ตามความชอบนะคะว่าชอบกินสุกระดับไหนกัน หญิงจะลวกไว้ ยี่สิบ วินาทีค่ะ ตักขึ้นน็อกด้วยน้ำเย็นไว้เลยค่ะ ลวกกันต่อในกระทะที่สองนะคะ นับหนึ่งถึงยี่สิบ แล้วเอาขึ้นเลยค่ะ จะได้ความสุกของหอยแครงระดับนี้ค่ะกำลังกินเลยค่ะสำหรับหญิงนะคะ มาทำน้ำจิ้มกันค่ะ หญิงใช้ถั่วลิสงคั่วนะคะนำมาปั่นๆแบบนี้ค่ะ แล้วพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปปั่นพริกกระเทียม หญิงใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป รากผักชี มะนาว น้ำปลา ปิดฝาแล้วก็เริ่มปั่นๆได้เลยค่ะ ชิมรสดูนะคะ ขาดเหลืออะไรก็ปรุงเลยค่ะ หญิงใส่น้ำปลากับน้ำมะนาวและผงชูรสเพิ่มค่ะ อร่อยแล้วไปแกะหอยกันต่อเลยค่ะ แกะหอยออกมานะคะ จะบอกว่าเนื้อกำลังสวยกำลังน่ากินเลยค่ะระดับนี้ เนื้อของเขาเยอะนะคะ ตัวใหญ่น่ากินสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวหญิงขอไปจัดหอยแครงเรียงใส่จานให้สวยงามสักนิดนึงนะคะ จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมผักที่จะกินแหนมกับหอยแครงแล้วก็ไปลวกเส้นหมี่เพิ่มเติมค่ะหมี่ขาวใช้เวลาลวกไม่นานค่ะ มาเตรียมน้ำจิ้มของเราให้พร้อมเสิร์ฟกันค่ะ หญิงจะโรยถั่วลิสงคั่วบดละเอียดลงไปในน้ำจิ้มแบบนี้ค่ะ ตามด้วยผักชีนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเล็กน้อย เป็นอันใช้ได้ค่ะ ทุกอย่างพร้อมกินแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกินกันเลยนะคะ หอยแครงตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่หญิงเคยกินมา พร้อมเข้าปากแล้วค่ะ หญิงจะบอกว่าเนื้อเขามีความกรอบค่ะ มีความหวานนะคะ อร่อยแบบเต็มปากเต็มคำสุดๆเลยค่ะ เนื้อของหอยแครงตัวใหญ่นะคะ มีความหนึบๆค่ะ หวานแล้วก็กรอบค่ะ การลวกหอยของหญิงนะคะ หญิงมีการใส่น้ำส้มสายชูลงไปเล็กน้อย จะทำให้เนื้อหอยแครงเด้งยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่หญิงลวกหอยแครงครบเวลาแล้วนะคะ หญิงจะเอามาน็อกน้ำเย็นทันทีค่ะ จะยิ่งช่วยเพิ่มให้เนื้อของหอยแครงนะคะ มีความกรอบเด้งยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องอยู่ที่ความสดใหม่ของหอยแครงด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากสัมผัสความอร่อยความสดใหม่
ค่ะ
ความหวานของหอยแครงตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เป็นหอยแครงจัมโบ้นะคะ สิบถึงยี่สิบ ตัวโลค่ะสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจซูพรีมซีฟู้ดเลยค่ะราคา
ค่ะ ค่ะ
สามร้อยแปดสิบ บาทต่อโลค่ะพิเศษสำหรับแฟนเพจกับข้าวกับหญิงนะคะ
ค่ะ
ทางเพจเขาใจดีค่ะ ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ อย่าลืมลองซื้อมากินกันดูนะคะสำหรับวันนี้หญิงไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงมีความอยากกินไส้นะคะไส้อ่อนหมูค่ะก่อนอื่นหญิงขอตัดแบ่งไส้ให้ชิ้นไม่ใหญ่เกินไปก่อนค่ะและหญิงก็จะเอาไส้ล้างน้ำเปล่านะคะสองรอบ
เป็น ค่ะ ค่ะ
ล้างเกลือหนึ่งรอบค่ะ ขยำขยำให้ดีเลยนะคะ ขยำเกลือดีแล้ว ล้างน้ำเปล่าอีกหนึ่งรอบตามด้วยการล้างด้วยแป้งมันนะคะ
ค่ะ
หญิงใส่แป้งมันไปประมาณสี่ช้อนค่ะขยำขยำล้างกับเกลือและแป้งมันนะคะ
ค่ะ
จะทำให้ลดเมือกของไส้แล้วก็กลิ่นของไส้ได้ดีเลยค่ะ
ค่ะ
ตามด้วยการล้างน้ำเปล่าให้สะอาดอีกสักสองรอบนะคะที่หญิงจะใช้ร่วมด้วยวันนี้ก็มีแค่ผักชีค่ะ
ค่ะ
ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ มาเตรียมตำสามเกลอกันค่ะ
ค่ะ
หญิงใช้รากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทยค่ะหญิงจะตำสามเกลอให้แค่พอปุนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องตำให้ละเอียดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเตรียมผัดสามเกลอกันค่ะ หญิงใส่น้ำมันพืชตามด้วยสามเกลอที่หญิงได้ตำไว้ลงไป เตรียมน้ำล้างครกไว้รอด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่าทิ้งผัดสามเกลอให้ส่งกลิ่นหอมและหญิงก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว
ค่ะ น้ำ
ซอสหอย ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วดำหวาน ซีอิ๊วดำ และผงชูรสค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ผัดส่วนผสมจนกว่าน้ำซอสของเราจะเดือดประมาณนี้เลยค่ะ เครื่องที่เราผัดไว้นะคะ เดือดปุดๆแบบนี้แล้ว ตามด้วยไส้อ่อนหมูของเราลงไปผัดแบบนี้เลยค่ะขั้นตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ผัดจนกว่าไส้หมูของเรานะคะ จะเริ่มตึงขึ้นมาเลยค่ะ ตามด้วยน้ำล้างครกและน้ำเปล่าลงไปแบบนี้เลยค่ะและหญิงก็จะปิดฝาเปิดไฟอ่อนตุ๋นจนกว่าไส้ของเราจะเปื่อยเลยค่ะระหว่างที่รอหญิงต้มไข่ไก่ไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เมนูนี้นะคะ ต้องกินกับน้ำพริกเกลือค่ะ ถึงจะอร่อยกระเทียมค่ะ
พริก
ใส่เครื่องปั่นแล้วก็ปั่นหนึ่งรอบก่อนค่ะ และหญิงก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว
ค่ะ
น้ำปลา มะนาว ปรุงตามชอบเลยนะคะ ชอบรสไหนก็จัดไปเลยค่ะ และหญิงก็จะใส่ผงชูรสลงไปใส่รากผักชีลงไปด้วยค่ะ
หญิง
ปั่นส่วนผสมให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบชิมรสดูนะคะ
ค่ะ
ขาดเหลืออะไรก็จัดเลยค่ะ หญิงขอเพิ่มน้ำปลาและมะนาวลงไปอีกเล็กน้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วตักใส่ถ้วยไว้เลยค่ะแวะมาดูไส้ของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไส้เริ่มนิ่มแล้วค่ะ หญิงขอเอาน้ำซีอิ๊วนะคะ ราดลงไปบนไข่แบบนี้ค่ะ หญิงใช้เวลาในการตุ๋นไส้นะคะ ด้วยไฟอ่อนเกือบสามชั่วโมงค่ะ จะบอกว่านานมากๆเลยค่ะ แต่คุ้มค่าแน่นอนค่ะเมนูนี้ ทำเมนูนี้นะคะจนเสร็จแล้วค่ะ ก็ลืมบอกไปค่ะว่าเมนูนี้คือเมนูอะไรนี้หญิงทำเมนูไส้อ่อนต้มซีอิ๊วค่ะ
วัน
วิธีการเสิร์ฟของหญิงนะคะ ก็คีบมาเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆตัดแบบนี้ค่ะ กลิ่นของเมนูไส้อ่อนต้มซีอิ๊วของหญิงนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ไส้อ่อนของหญิงนะคะ มีความเปื่อยนุ่ม น่ากินสุดๆค่ะ ตัดไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อยๆราดน้ำซีอิ๊วหอมๆของหญิงลงไปด้วยค่ะ ประดับตกแต่งให้สวยงามด้วยใบผักชีลงไปเล็กน้อยค่ะ รวมถึงไข่ต้มราดน้ำซีอิ๊วด้วยนะคะ ใส่ผักชีลงไปด้วยค่ะ ตามด้วยน้ำจิ้มพริกเกลือรสเด็ดของหญิงนะคะ เข้ากับเมนูนี้สุดๆค่ะ ผักที่ใช้กินแหนมกับเมนูนี้นะคะ หญิงก็มีผักชีค่ะ เพราะว่าหญิงเอารากเข้ามาตำน้ำพริกนะคะ แล้วก็ทำเมนูใบเขาก็เอามากินกับเมนูนี้เข้ากันดีมากๆค่ะ จะบอกว่าเจอเมนูเปลืองข้าวอีกแล้วค่ะ ไส้อ่อนหมูนะคะ มีความเปื่อยนุ่ม หอมซีอิ๊วนะคะ มีรสชาติความหวานเค็มกำลังดี กินคู่กับไข่ต้มนะคะ แล้วก็ราดน้ำพริกเกลือลงไปแบบนี้ค่ะ เมนูนี้ฟินจริงๆค่ะอร่อยแบบไม่อยากหยุดกินข้าวเลยค่ะ ทีแรกนะคะ หญิงก็อยากกินไส้อ่อนหมูลวกจิ้มน้ำพริกเกลือค่ะ แต่ตอนซื้อไส้หมูมานะคะ ก็คิดว่าถ้าเอามาลวกน้ำพริกเกลือ คงจะธรรมดาไปนิดนึงค่ะ ลองจับไส้อ่อนหมูมาต้มซีอิ๊วดู อร่อยมากๆเลยค่ะ อยากให้ลองค่ะเมนูนี้ ตรงส่วนที่เป็นมันๆตรงนี้นะคะ นุ่มละมุนละลายไปกับลิ้นเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ หญิงชอบกินตรงนี้ค่ะ ในส่วนของน้ำพริกเกลือนะคะ หรือน้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บมากๆค่ะ แฟนหญิงก็เอ่ยปากชมไม่หยุดเลยนะคะ เมนูนี้ เมื่อก่อนหญิงเข้าใจว่าน้ำพริกเกลือต้องตำค่ะถึงจะแซ่บ แต่พักหลังอะค่ะ หญิงจะชอบการปั่นน้ำพริกเกลือมากค่ะ เพราะว่าเวลาตำจะเหลือกากพริกกับกระเทียมไว้ทุกรอบเลยค่ะ แล้วก็ต้องเอาทิ้งไปนะคะ แต่เวลาปั่นพริกกับกระเทียมละเอียดไปเลยค่ะ ตักกินได้ทั้งเนื้อและน้ำกินหมดทุกรอบเลยค่ะ ก็เลยชอบปั่นค่ะช่วงนี้หญิงว่าแซ่บทั้งสองวิธีค่ะ
แต่
อย่าลืมลองทำเมนูนี้ของหญิงทานกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หญิงไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงไม่มีเมนูอะไรพิเศษมาทำให้ดูนะคะแต่หญิงจะมาหาเมนูเคลียร์ผักในตู้เย็นค่ะ
แต่
มีผักอะไรที่เคยซื้อเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ วันนี้ก็พยายามเอาออกมาเคลียร์ค่ะให้อาหารลูกสาวก่อนค่ะ
แวะ
น้องเพชรกี้มาขอกินผักแล้วค่ะ ไปล้างผักของเรากันดีกว่าค่ะ ผักล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนเลยนะคะที่หญิงจะใช้ก็มีกะหล่ำปี
ผัก
หั่นตามชอบเลยแครอทหั่นให้เป็นชิ้นบางๆแล้วแยกไว้ก่อนค่ะผักส่วนไหนที่ไม่กินก็ต้องบริจาคให้น้องด้วยนะคะในส่วนของผักกาดขาวก็หั่นเป็นชิ้นตามชอบเลยข้าวโพดอ่อนหญิงจะใช้ทั้งเปลือกเลยนะคะเปลือกเขาอ่อนๆคะน้าหญิงใช้เป็นคะน้าฮ่องกงนะคะเหลือจากเมนูวันก่อนโคนผักที่เหลือเดี๋ยวเราเอาไปบริจาคให้น้องกันนะคะน้องบอกว่าไม่กินแครอทค่ะแม่น้องกินทุกผักค่ะแต่น้องไม่กินแครอทค่ะหญิงเล่นกับลูกๆหญิงล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะมาปั่นพริกกระเทียมเตรียมรอไว้นะคะหญิงลืมบอกเมนูอีกแล้วค่ะวันนี้หญิงจะผัดผักรวมใส่ปลาเค็มปลาอินทรีเค็มเป็นแบบแช่น้ำมันรำข้าวมานะคะไม่ต้องใส่น้ำมันเพิ่มใส่กระทะปิดฝากันกระเด็นรอให้ปลาสุกหอมแล้วก็ใส่พริกกระเทียมลงไปแบบนี้เลยค่ะผัดพริกกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอมสักครู่ใส่แครอทลงไปผัดก่อนเลยค่ะผัดแครอทให้สุกเล็กน้อยตามด้วยผักที่เหลือของเราลงไปได้เลยค่ะใส่ผักเรียบร้อยปรุงรสกันเลยหญิงใส่ซอสหอยซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวน้ำตาลมะพร้าวผงชูรสและซีอิ๊วดำหวานค่ะผัดคลุกเคล้าส่วนผสมของเราให้เข้ากันดีนะคะหญิงจะไม่ผัดนานค่ะผัดแค่ให้ผักสลดลงนะคะก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะไม่ต้องผัดนานนะคะเดี๋ยวผักของเราจะเหี่ยวแล้วก็ดูไม่น่ากินค่ะอย่าลืมชิมรสดูนะคะว่าอร่อยหรือยังถ้าอร่อยแล้วเดี๋ยวเตรียมไปตักเสิร์ฟใส่จานกันเลยค่ะผัดผักรวมปลาเค็มของหญิงนะคะก็ส่งกลิ่นหอมมากๆเลยปกติแล้วหญิงเป็นคนที่ชอบกินผัดคะน้าปลาเค็มอยู่แล้วนะคะแต่วันนี้มีผักหลายอย่างหญิงก็เอามารวมๆกันค่ะหญิงชอบเอาเป็นเมนูล้างตู้เย็นนะคะใส่ผักหลายๆอย่างก็อร่อยดีค่ะหญิงชอบหญิงขอเพิ่มเติมเมนูวันนี้สักนิดนะคะด้วยการทอดไข่เจียวค่ะวันนี้หญิงใช้เป็นไข่แฝดเหมือนเดิมค่ะใช้สามฟองปรุงรสด้วยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวและผงชูรสค่ะวันนี้หญิงก็จะใส่เต้าหู้ไข่ลงไปด้วยนะคะเป็นแบบบีบๆค่ะแบบนี้ค่ะบีบๆเข้าไปเลยค่ะใส่เต้าหู้ไข่แบบบีบๆลงไปแบบนี้นะคะเราก็จะได้กินไข่เจียวแบบสัมผัสนุ่มๆค่ะทอดไข่เจียวกันนะคะใส่น้ำมันน้ำมันเริ่มร้อนหญิงก็ใส่ไข่ของเราลงไปเลยค่ะวันนี้หญิงทอดไข่ไม่สวยนะคะหญิงออกตัวไว้ก่อนเลยค่ะตอนที่ทอดนะคะก็คิดว่าเน้นอร่อยอย่างเดียวก็พอแล้วค่ะเวลาที่ทอดไข่นะคะแล้วใส่เต้าหู้เขาก็จะมีน้ำนะคะออกมาด้วยไข่นะคะเขาจะมีความชุ่มน้ำอยู่ในตัวเล็กน้อยเตรียมไข่เจียวของเรานะคะใส่จานแล้วก็ไปกินคู่กับเมนูผัดผักของเรากันค่ะหน้าตาก็ประมาณนี้นะคะไม่ค่อยสวยค่ะแต่อร่อยค่ะไข่เจียวเต้าหู้บีบนะคะนุ่มๆกินกับผัดผักหอมๆเค็มๆเผ็ดๆแค่พากเสียงอยู่ตอนนี้นะคะแค่คิดก็อร่อยแล้วค่ะเมนูของหญิงนะคะก็จะไม่ทำให้หญิงกับแฟนผิดหวังค่ะเพราะว่าอร่อยทุกมื้อค่ะไข่เจียวเต้าหู้บีบนะคะกับผัดผักไข่เค็มของหญิงอร่อยเข้ากันดีมากๆเลยค่ะผักที่หญิงเอามาทำเมนูวันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะหญิงยังมีผักที่เคยซื้อตุนไว้นะคะรอเอามาทำเมนูอีกเยอะเลยก็ต้องเจอกับหญิงกับเมนูที่หญิงต้องเคลียร์ตู้เย็นอีกหลายวันเลยนะคะพรุ่งนี้หญิงจะเอาผักเก่าๆในตู้เย็นของหญิงมาทำเมนูอะไรอย่าลืมแวะมาดูกับข้าวกับหญิงด้วยนะคะกับเมนูประจำวันของหญิงกินข้าวหมดทุกวันไม่เหลือค่ะอิ่มอร่อยทุกวันสำหรับวันนี้หญิงก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ ค่ะ คะ ค่ะ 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 คะ แม่ ค่ะ คะ คะ ค่ะ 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 น้ำ ค่ะ คะ ค่ะ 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 ชอบ ค่ะ ปรุงรส ค่ะ ค่ะ คะ ค่ะ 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 คะ ค่ะ คะ อย่า ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงจะพามาทำเมนูธรรมดาธรรมดาแต่พิเศษค่ะ
ค่ะ
พิเศษก็ต้องใส่ไข่ด้วยค่ะวันนี้เมนูที่หญิงจะทำวันนี้ก็คือ
นี่
เมนูกะเพราวุ้นเส้นใส่ไข่ค่ะ ธรรมดาแต่พิเศษใช่ไหมคะ เพราะว่าใส่ไข่ด้วยจะหมดตู้แล้วค่ะ
ผัก
เอากะหล่ำปีมาใส่กะเพราด้วยค่ะวันนี้ส่วนไหนที่ไม่ใช้ต้องทิ้งใส่ปากน้องนะคะ
ผัก
ห้ามทิ้งลงถังขยะค่ะ วันนี้เป็นวันพิเศษนะคะกะเพราก็เลยต้องใส่ไข่ค่ะวันครบรอบแต่งงานของเราสองคนหญิงเสร็จแล้วอย่าเพิ่งหนีหญิงไปไหนค่ะ
เป็น หอม
หญิงขอหอมคืนบ้างค่ะเคยหอมแฟนแรงๆนานแล้วนะคะ
ไม่
เพราะว่าจมูกหักค่ะนี้เผลอหอมแรงเจ็บจมูกนิดหน่อยค่ะกระเทียมนะคะ
วัน พริก
ปั่นเตรียมรอไว้ค่ะ วันนี้หญิงใช้เป็นพริกแห้งนะคะวุ้นเส้นหญิงใช้ถุงเล็กสองถุงค่ะนำไปล้างก่อนนะคะ
คะ
มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ
คะ
หญิงใส่น้ำมันพืชลงไปตามด้วยพริกกระเทียมที่เราปั่นไว้ลงไปผัดให้ส่งกลิ่นหอมเลยค่ะ
ไป
พริกกระเทียมส่งกลิ่นหอมแล้วหญิงใส่หมูสับลงไปเลยนะคะ
ค่ะ
ผัดหมูสับนะคะ ให้เข้ากับพริกกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ ผัดจนกว่าหมูสับสุกเลยนะคะ และหญิงก็จะใส่ไข่ค่ะ วันนี้หญิงจะใส่ไข่ไก่ลงไปสี่ฟองนะคะตัวแทนของหญิงค่ะที่หญิงเกิดวันที่สี่ใช้คลิปนี้นะคะ
ค่ะ เป็น และ
เป็นตัวแทนบอกแฟนว่ารักมากนะคะ ขอบคุณที่ดูแลหญิงเป็นอย่างดีค่ะ สุขสันต์วันครบรอบแต่งงานของเรานะคะ มาค่ะ มาทำกับข้าวกันต่อ ไข่ไก่ของเราเริ่มสุกแล้ว หญิงก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปแบบนี้เลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าเล็กน้อยหญิงปรุงรสด้วยซอสหอย
หญิง
ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำตาลมะพร้าว ผงชูรส และซีอิ๊วดำหวานค่ะ ขั้นตอนนี้หญิงจะผัดคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะจนกว่าวุ้นเส้นของเราจะเริ่มสุกได้ที่นะคะ
ผัด
และหญิงก็จะใส่กะหล่ำปีลงไปเลยค่ะใส่ผักของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะหญิงก็จะผัดจนกว่ากะหล่ำปีเริ่มจะสุกเลยนะคะ
ค่ะ
ผักของเราเริ่มสุกก็ชิมรสดูเลยค่ะ ขาดเหลืออะไรก็ปรุงได้เลยค่ะหญิงขอเพิ่มน้ำปลานะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว ซีอิ๊วดำหวานค่ะ ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ ชิมรสดูอีกหนึ่งรอบค่ะ ถ้ารสชาติอร่อยแล้วก็ปิดท้ายด้วยการโรยกะเพราลงไปแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ใส่กะเพราแล้วนะคะ ผัดเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูธรรมดาธรรมดาแต่พิเศษของหญิงในวันนี้ค่ะนอกจากจะพิเศษใส่ไข่ลงไปสี่ฟองแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้ยังพิเศษใส่ใจลงไปด้วยค่ะแต่เมนูพิเศษของหญิงในวันนี้นะคะ
ค่ะ ที่รัก
หกแบบนี้ไม่เป็นไรค่ะ ให้อภัยได้ค่ะ ดีกว่าหกไปทั้งจานค่ะขอเวลาหญิงเก็บทำความสะอาดสักครู่ค่ะ
ค่ะ
เช็ดทำความสะอาดโต๊ะให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เดี๋ยวจะแสบเอาค่ะ เตรียมตักใส่จานต่อกันได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูผัดกะเพราวุ้นเส้นใส่ไข่ของหญิงในวันนี้สีสันหน้าตาพอจะน่าทานอยู่ไหมคะ
นี่
หญิงมีผักกะหล่ำเก่าๆเหลืออยู่ในตู้เย็นนะคะ หญิงก็เอาออกมาใส่ด้วยค่ะบางบ้านนะคะ
ค่ะ
อาจจะยังไม่เคยกินกะเพราที่ใส่กะหล่ำค่ะ ส่วนตัวหญิงเองนะคะ ถ้ามีผักอะไร ที่ใส่ได้หญิงก็จะใส่ไปเลยค่ะ หญิงจะไม่จำกัดค่ะว่ากะเพราต้องใส่ได้แค่ถั่วฝักยาวข้าวโพด หรือหอมใหญ่ตัวหญิงแล้วนะคะ
ส่วน
ถ้ามีผักมากกว่านี้นะคะ หญิงก็จะใส่ไปด้วยค่ะ แต่ที่บ้านวันนี้นะคะ ผักหมดแล้วค่ะ เหลือแค่หัวไชเท้าแล้วก็กะหล่ำค่ะ เมนูนี้นะคะก็ไม่ทำให้หญิงและแฟนผิดหวังค่ะพริกแห้งนะคะ ผัดกับกระเทียมหอมๆแล้วก็เอามาผัดกับวุ้นเส้น จะได้กลิ่นและความเผ็ดร้อนของพริกแห้งทำให้เมนูนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ หญิงจะบอกว่าอาหารของหญิงนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะทำออกมารสชาติจะค่อนข้างจัดจ้านเลยค่ะ ทีแรกหญิงคิดว่าหญิงจะทำกินเล่นๆค่ะ แต่พอตักข้าวสวยร้อนๆนะคะ มากินด้วยเมนูนี้ก็อร่อยค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ จะทำกินเล่น หรือจะเป็นกับข้าวหรือจะเป็นกับแกล้มก็เหมาะเลยค่ะ อร่อยค่ะ เมนูนี้หญิงแนะนำเลย อย่าลืมลองไปทำทานกันดูนะคะหญิงรักพี่เบียร์นะคะ
หญิง
สุขสันต์วันครบรอบแต่งงานของเราค่ะ ไปก่อนแล้วค่ะเขิน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
พบ
กับหญิงกับเมนูบ้านๆง่ายๆอีกเหมือนเคยนะคะ
หญิง
ซื้อไหลบัวไว้หลายวันแล้วนะคะ ว่าจะเอามาตำส้มตำค่ะทิ้งไว้หลายวันไม่ได้ตำวันนี้ก็เลยจะเอามาผัดกินค่ะหั่นสายบัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นท่อนๆค่ะ เวลาที่หั่นหญิงจะหั่นไปไม่สุดนะคะ หั่นแค่ครึ่งท่อน แล้วก็ลอกลอกใยเขาออกค่ะ ถ้าใช้มีดหั่นลงไปเลยนะคะ
ค่ะ
หญิงรู้สึกว่ากินแล้วเขามีความเหนียวกว่า หญิงทำวิธีนี้ค่ะแบ่งท่อนไหลบัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
เอาน้ำเปล่าใส่ลงไปค่ะและใช้ตะเกียบนะคะ
ค่ะ
วนๆไปในทางเดียวกันแบบนี้ค่ะเส้นใยนะคะที่ติดไหลบัวอยู่เขาจะติดตะเกียบออกมาค่ะวันนี้หญิงใช้เป็นพริกแห้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กระเทียมค่ะ แล้วก็เริ่มปั่นๆได้เลยค่ะปั่นพริกกระเทียมนะคะ
ค่ะ
ให้เขามีความหยาบประมาณนี้พอค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
ค่ะ
หญิงใส่น้ำมันพืชลงไป ตามด้วยพริกกระเทียมที่เราปั่นไว้นะคะขั้นตอนนี้ผัดจนกว่าพริกกระเทียมของเราส่งกลิ่นหอมก่อนเลยนะคะ
คะ
และหญิงก็ใส่ปลากระป๋องค่ะ
คะ
วันนี้หญิงใส่ปลากระป๋องลงไปสองกระป๋องค่ะหญิงลืมบอกไปค่ะ
ค่ะ
ว่าวันนี้หญิงจะทำเมนูไหลบัวผัดพริกแห้งปลากระป๋องค่ะ หญิงจะแบ่งครึ่งปลากระป๋องเล็กน้อยนะคะ
หญิง
ใส่น้ำล้างโถปั่นลงไปด้วยค่ะ ใส่ลงไปแค่เล็กน้อยค่ะเริ่มปรุงกันนะคะ
ค่ะ
หญิงใส่น้ำมันหอยลงไป ตามด้วยซีอิ๊วขาวน้ำตาลมะพร้าว
น้ำ
และผงชูรสค่ะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีชิมรสดูนะคะ
ค่ะ
ถ้าอร่อยแล้วนะคะ ใส่ไหลบัวของเราลงไปได้เลยค่ะในขั้นตอนที่เราใส่ไหลบัวลงไปนะคะ
ค่ะ
เราจะไม่ผัดนานค่ะ หญิงจะผัดนะคะ แค่ให้ไหลบัวเขาเริ่มสุกนิดหน่อยค่ะ และหญิงก็จะปิดท้ายด้วยการใส่น้ำปลาที่ขอบกระทะ
ค่ะ
เพื่อเพิ่มรสชาติและความหอมให้กับเมนูนี้ยิ่งขึ้นไปอีกค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูไหลบัวผัดพริกแห้งปลากระป๋องของหญิงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไหล
ไปเตรียมตักเมนูนี้ของเราใส่จานแล้วไปเสิร์ฟกันดีกว่าค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูบ้านๆง่าย
ค่ะ ค่ะ
ๆ ที่หญิงได้เอามาฝากกันวันนี้ทำง่ายใช่ไหมคะ
ทำ
และหญิงจะบอกว่าเมนูนี้เขาไม่ธรรมดาเลยนะคะ เรื่องรสชาติใครนะคะ
บ้าน
มีใบกะเพราก็สามารถใส่ใบกะเพราเพิ่มเติมเข้าไปได้ค่ะ แต่หญิงคิดว่าทำง่ายๆ
ค่ะ
ใส่น้อยๆ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะก่อนที่จะมากินข้าวกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวหญิงขอไปทอดไข่ดาวเพิ่มเติมก่อนค่ะไข่ที่บ้านใช้เป็นไข่แฝดนะคะ
ค่ะ
ทอดคนละฟองก็อิ่มแล้วค่ะ มาชิมเมนูไหลบัวผัดพริกแห้งปลากระป๋องของหญิงกันค่ะเมนูกับข้าวของหญิงวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะเมนูนี้นะคะ
ค่ะ
หญิงชอบกินค่ะหญิงชอบความกรุบกรอบนะคะ
ค่ะ
ของไหลบัวค่ะเวลาที่เอามาผัดกับพริกแห้งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีความหอมอร่อยของปลากระป๋องค่ะเขาจะเข้ากันดีมากเลยค่ะน้ำที่ผัดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะเข้าไปในฝักไหลบัวค่ะเวลาเคี้ยวจะให้ความกรุบแล้วก็มีความฉ่ำน้ำให้อรรถรสในการกินมากค่ะเป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่หญิงอยากให้ลองเอาไปทำตามกันดูค่ะเป็นเมนูทางเลือกค่ะ
ค่ะ
เผื่อว่าแฟนเพจของหญิงนะคะ คิดไม่ออกว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรกินดีลืมแวะมาดูเมนูอาหารประจำวันที่บ้านหญิงนะคะสำหรับวันนี้หญิงก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ
อย่า
พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
หาของในตู้เย็นมาทำก่อนค่ะ ว่ามีอะไรทำบ้างไม่ใช่อาหารแช่แข็งก็มีแค่หมูเด้งนี่แหละค่ะ
ที่
จัดเตรียมต้มน้ำลวกหมูเด้ง
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้หญิงจะทำเมนูพริกแกงหมูเด้งใส่ข้าวโพดอ่อนค่ะหญิงตัดตูดถุงหมูเด้งนะคะ
ผัด ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆบีบออกแบบนี้ค่ะให้เป็นลูกๆกลมๆนะคะ
ค่ะ
คล้ายๆลูกชิ้นแต่ไม่ต้องใหญ่มากค่ะ หมูของเราสุกแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนเลยค่ะหมูเด้งเอาไปลวกแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ
ค่ะ
มาหั่นข้าวโพดอ่อนกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้หญิงจะหั่นข้าวโพดให้เขามีลักษณะกลมๆแบบนี้นะคะ
อ่อน
วันนี้หญิงเคลียร์ผักในตู้เย็นใกล้จะหมดแล้วค่ะเจอใบมะกรูดเก่าๆอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็ใส่ลงไปด้วยค่ะสำหรับใบมะกรูดก็เอาก้านแกนกลางเขาออกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ฉีกให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงค่ะ เตรียมผักของเราเรียบร้อย เราไปเริ่มผัดกันเลยค่ะหญิงใส่น้ำมันพืชลงไปตามด้วยน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนนี้ผัดน้ำพริกแกงให้ส่งกลิ่นหอมก่อนเลยนะคะ พริกแกงหอมแล้วใส่หมูเด้งลวกของเราลงไปผัดแบบนี้ได้เลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าสักครู่ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลมะพร้าวและผงชูรสค่ะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ
ค่ะ น้ำ ค่ะ
และหญิงก็จะใส่ข้าวโพดอ่อนและใบมะกรูดลงไปค่ะถ้ารู้สึกว่าแห้งเกินไปสามารถเติมน้ำเปล่าได้เล็กน้อยค่ะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดี
ค่ะ ค่ะ
ชิมรสดูนะคะหญิงชิมรสดูแล้วนะคะ
ค่ะ
รสชาติค่อนข้างเผ็ดเลยค่ะ หญิงขอเติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปอีกเล็กน้อยค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูหมูเด้งผัดพริกแกงใส่ข้าวโพดอ่อนของหญิงวันนี้ค่ะเตรียมไปตักเมนูนี้ของเราใส่จานแล้วไปเสิร์ฟกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แฟนหญิงนะคะ พอรู้ว่าจะทำเมนูผัดพริกแกงนะคะ แล้วเป็นพริกแกงแห้งๆแบบนี้นะคะ เขาจะดีใจเลยค่ะทั้งแฟนและตัวหญิงเองนะคะ
ค่ะ
จะชอบกินผัดพริกแกงแบบนี้ค่ะดูสีสันและหน้าตาของเมนูผัดพริกแกงของหญิงแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็รู้ได้เลยค่ะว่าเผ็ดแน่นอนจะไปกินข้าวกันนะคะ
ก่อน
หญิงขอไปทอดไข่ดาว เอาไว้กินแก้เผ็ดนิดนึงเมนูเผ็ดๆนะคะ
ค่ะ
ก็จะคิดถึงนี่เลยค่ะ ไข่เจียว ไข่ดาวนะคะ ไข่ดาวของหญิงก็จะเป็นไข่ดาวที่ไม่ค่อยสุกค่ะ
ค่ะ
หญิงจะชอบกินประมาณนี้ค่ะทอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ไปกินข้าวกันได้เลยค่ะทำกินกันแบบง่ายๆค่ะ
ค่ะ
มีอาหารจานหลักหนึ่งเมนูหนึ่งวันเมนูไหนที่กินกับไข่เจียวไข่ดาวไข่ต้มอร่อยหญิงก็จะทำเสริมไปด้วยค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อร่อยถูกปากทั้งบ้าน ผัดพริกแกงของหญิงนะคะ
ค่ะ
รสชาติจะเข้มข้นถึงใจเลยค่ะ เผ็ดจัดจ้านนะคะนำมาก่อนเลยค่ะ รสชาติแรกความเค็มหวานในแบบที่เราชอบกินคู่กับไข่ดาวแบบยางมะตูมนะคะ
มี กิน
อร่อยมากๆเลยค่ะ หญิงมีอะไรหญิงก็จะทำใส่ๆไปนะคะ เป็นเมนูล้างตู้เย็นของที่บ้านหญิงค่ะบ้านไหนนะคะที่ยังไม่เคยเอาหมูเด้งมาผัดน้ำพริกแกง
ค่ะ
แล้วใส่ข้าวโพดอ่อนแบบหญิงวันนี้เป็นเมนูธรรมดาธรรมดามากเลยนะคะ
ก็
แต่เผื่อว่าใครยังไม่เคยทำทานค่ะเป็นทางเลือกนะคะ
ค่ะ
เข้ากันดีและอร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้หญิงขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ
ค่ะ
พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงบ่ายนะคะ หลังจากที่หญิงทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วหญิงก็จะมาทำเมนูเครื่องดื่มให้แฟนนะคะนี้ก็เลยมาถ่ายตอนที่หญิงทำเครื่องดื่มให้ดูกันบ้างค่ะ
หญิง วัน
วันนี้หญิงจะทำเมนูเบอร์รี่สมูทตี้โยเกิร์ตนะคะใส่น้ำแข็งลงไปตามด้วยเบอร์รี่แช่แข็ง
ค่ะ หญิง
หญิงใส่นมข้นจืดลงไปตามด้วยน้ำสตรอเบอรี่เข้มข้นค่ะทุกอย่างหญิงไม่ตวงค่ะ
ค่ะ
หญิงกะกะเอาค่ะ และหญิงใส่โยเกิร์ตลงไปสองถ้วยนะคะ โยเกิร์ตที่ใช้นะคะ
คะ
ส่วนมากหญิงจะใช้เป็นรสธรรมชาติค่ะ แต่วันนี้ไม่มีนะคะ ก็ใช้รสสตรอเบอรี่ร่วมด้วยค่ะตามด้วยน้ำเชื่อมลงไปปริมาณก็กะกะเอาค่ะ
ค่ะ
เกลือเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เริ่มปั่นกันเลยค่ะ
ค่ะ
เหมือนเดิมค่ะ การทำอาหารของหญิง หญิงจะทำไปชิมไปไม่มีสูตรตายตัวค่ะ
ค่ะ
ขาดเหลืออะไรปรุงใส่เอาได้เลยค่ะถ้าอร่อยแล้วเดี๋ยวเราไปเทน้ำของเราใส่แก้วกันนะคะไม่ยากนะคะ
ค่ะ ทำ
แค่รู้หลักว่าเขาต้องใส่อะไรบ้างแล้วชิมค่ะ
ใส่
ชิมแล้วก็ใส่ให้รสชาติถูกปากเราที่สุดหญิงก็จะใส่เบอร์รี่แช่แข็งลงไปด้วยนะคะตามด้วยน้ำสตรอเบอรี่เข้มข้นค่ะ
ค่ะ ตาม
ใส่ลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะเพิ่มสีสันและรสชาติให้เมนูนี้ค่ะหญิงพามาเก็บใบมิ้นท์ข้างบ้านค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่หญิงปลูกไว้มาประดับตกแต่งแก้วน้ำของเราให้สวยงามน่ากินแบบนี้เลยค่ะแค่นี้ก็จะได้น้ำเบอร์รี่สมูทตี้โยเกิร์ตแล้วค่ะอร่อยอร่อยหวานเย็นชื่นใจ
เอา ค่ะ ค่ะ เอาไว้
ดื่มเอง หรือเอาไว้ให้คนที่รักดื่มนะคะ อากาศร้อนๆนะคะ ได้น้ำหวานๆเย็นๆชื่นใจแบบนี้รู้สึกสดชื่นแล้วชื่นใจมากๆเลยค่ะ
จะรู้สึก
ในขณะที่แม่นะคะมัวแต่ดูโทรศัพท์ค่ะน้องเพกกี้ก็แย่งพี่ๆทุกตัวกินหมดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่แบ่งให้พี่ตัวไหนกินเลย หญิงก็ไม่เห็นนะคะ
ค่ะ
เพิ่งจะมาเห็นในคลิปค่ะ ว่าตัวอื่นไม่ได้กินเลยค่ะ เพกกี้แย่งหมดเลย เป็นเศษเศษโยเกิร์ตนะคะ
ค่ะ
ที่ติดอยู่ในถ้วยน้องจะชอบกินมากเครื่องดื่มอร่อยอร่อยหวานเย็นชื่นใจ
ค่ะ
อย่าลืมลองทำกันดูนะคะ อร่อยชื่นใจมากๆค่ะ
อร่อย
สำหรับวันนี้หญิงไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ